เห็นว่ามันเป็นคราบนะ ผมเลยแบบ เอาสกอตไบรท์มาลองหน่อย แต่แบบเอาด้านนุ่มลองถูก่อน อยากรู้ว่าเป็นสนิมหรือเปล่า อย่างเงี้ยอย่างงี้ ผมไม่ชัวร์นะ แต่จะลองไปก่อนรอบหนึ่ง แต่บางจุดมันรู้สึกมันลึกมากเลยเนี่ย เหมือนมันกินสนิม กินเนื้อไปแล้วอะพี่ชาย เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันลึกมากจนแบบ อันนี้คือผมลูบแล้วแบบมันเรียบมากๆเลยนะพี่ ไปดูจุดอื่น อย่างอันนี้ หนึ่งคาบๆเนาะ นี่มุมนี้ อันนี้คือผมไม่ชัวร์ว่ามันยังไงวะ แต่มันเริ่ม ตั้งแต่ตอนนี้เลยอะ แล้วมันแบบ มันฝังอะพี่ชาย อันนี้น่าจะเป็นกรณีที่เป็นรอย อันนี้ค่อนข้างชัด เป็นรอย เอาด้านนิ่มถูนะครับ อย่างนี้ผมว่า ไม่ถึงเดือนสนิมน่าจะเหลืองทั้งหมดเลยนะพี่ แฟลชชิ่งมันน่าจะกันน้ำด้วยหรือเปล่านะ กันสนิม อ่ะ อันนี้เยอะๆชัดๆนะครับ อันนี้นะ ตรงล็อกที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ล็อกสาม ล็อกสี่ สอง สาม สี่ นะ เนี่ย ส้มๆหมดเลยอ่ะ ฮึบ ฮึบ อ่ะ ผมจะลองดู บูสโคปไม่น่าขึ้นเป็นแบบนี้นะพี่ ร้านเขาให้สเปคเรามาผิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ น้ำมาฉีดอีกทีหนึ่ง น่าจะไล่ได้ระดับหนึ่ง แต่อันนี้มันแบบมันฝัง อันนี้ที่เห็นชัดๆนะพี่ ข้างใน เนี่ย ผมน่าจะล้วงเข้าไปไม่ได้ ถ้าบอกว่า สนิมฝั่งเขาปิวมาหรืออะไรเงี้ยผม ไม่รู้ว่าปิวแล้ว มันเกาะเราแล้วมันเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวพี่ฝากดูแลเพิ่มแล้วกันพี่ เนี่ยเพราะไม่งั้นเกิดผมทำโซลาร์เซลล์ตรงนี้เพิ่มนะปุ๊บ กลายเป็นว่าสนิมขึ้นเพราะว่าโซลาร์เซลล์อีกผมรู้สึก พูดยากว่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ชาย recheck กับผมแล้วกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง ขอบคุณมากๆครับที่รับฟัง ตรงนี้เพิ่มนะลองดูหน่อยอ่ะ นี่คือสนิมแบบสนิมเลย นี่นะ แต่ฝั่งข้างในอ่ะไม่เป็นเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยไม่เป็น ฝั่งที่เป็นคือฝั่งข้างนอก เนี่ย แล้วมันเป็นแบบทุกที่นี่ก็เป็นพี่ มุมมุมขอบขอบ มันแปลกๆเลยไม่รู้ว่า ไม่มีประโยชน์สไลด์คือ
ออกไหม
มันขุดออกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยไว้อะไม่ถึงเดือนแม่งสนิมแดกหมดแน่เลยว่ะ
อืม
อันนี้แปลก เดี๋ยวให้พี่ชายดูก่อนพี่อัดวิดีโอไว้อยู่